สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บ้านเราก็ได้ทำการนี่
ภารกิจปิดถนน
ภารกิจปิดถนนยกเครนอีกแล้ว ยกไปไม่รู้กี่รอบแล้วนะ ตั้งแต่แบบครั้งแรกก็คือกระจก แล้วก็จะมีเป็นแบบต้นไม้ แล้วก็มีหิน มีอะไรหลายสิ่ง
มีเอครั้งแรกเป็นเอนะ
แอร์ก่อน เออมันจะมีตอนที่เราไม่ได้มาด้วยไง ตอนนั้นช่างเขาก็ยกกันเอง นี่แล้วก็วันนี้มานี่เขายกเสร็จแล้วกระจก วันนี้ก็คือกระจกอันนี้สำคัญมาก เป็นกระจกสกายไลท์เหมือนเป็นกระจกหลังคาบ้านเลย ก็คือว่า
ที่ผ่านมาบ้านเราไม่มีหลังคา
บ้านเราอ่ะตรงกลางจะโหว่ ถ้าฝนตกลงมา น้ำฝนมันก็เข้ามาเต็มๆเลย แล้วก็มีเราทำเฟอร์ไว้หรือทำตีฝ้าตีอะไรบางทีน้ำมันก็มีการไหลถ้าตกหนักๆอ่ะไหลรั่วซึมไปฝ้าพังอีก แต่มันก็ปิดหลังคาไม่ได้ไง เพราะว่ามันจะต้องหลายอย่าง มันจะต้องแบบทำเราต้นไม้นั่นแหละหลักๆ
ที่ผ่านมาคือรอต้นไม้แหละหลักๆ
คือต้องแต่ว่าต้นไม้มันเข้าไม่ได้เพราะว่า
ต้นไม้ก็ต้องรออะไรอีก
รอสระรอบ่อต้นไม้ต้องทำกันซึม บ่อบ่อต้นไม้ บ่อสระอะไรก็ไม่รู้ ตรวจเช็คความรั่วซึมกว่าจะเสร็จกว่าจะเอาต้นไม้ลงมาคราวที่แล้ว พอเอาต้นไม้มาเสร็จปุ๊บทางทีมกระจกทีมสกายไลน์ก็เข้ามาวัดเป๊ะๆแล้วก็ไปสั่งกระจกใช่ไหมแล้วก็ถึงจะเอามาวันนี้ ซึ่งมันใช้เวลามาก หลังจากนี้เราจะมีมีกระจกสกายไลน์ก็คือมีหลังคา บ้านเราจะเป็นระบบปิด ฝนตกลงมาจะไม่รั่วซึมแล้ว หวังว่าตอนนี้เขายกกระจกแผ่นสุดท้ายขึ้นไปเสร็จแล้ว ก็จะเหลือยกเหล็ก เหล็กนี่ไม่เกี่ยวกับงานสกายไลน์นะ
เด็กเป็นงานเด็กไม้ครับ
เป็นงานเด็กบายข้างบน ซึ่งเขาจะมาพ่วงยกไปเฉยๆไหนๆเครนมาแล้วก็ฝากยกขึ้นไปด้วยอะไรอย่างนี้อ่า ช่างบอกว่าจะติดตั้งกระจกสกายไลน์เนี่ย เขาเรียกว่าสกายไลท์ใช่ไหมหรืออ่าให้เสร็จวันนี้เลยแบบโอ้ยดีใจมากเพราะว่าถ้าเกิดติดเสร็จอ่ะก็คือบ้านก็จะเป็นระบบปิดก็คือเหมือนมีหลังคาแล้วเป็นบ้านแล้วปกติอ่ะบ้านเราก็จะโบตรงกลางคือโบตรงนี้ใช่ไหม
นี่เนี่ยพาดูคืออย่าง
ฝนตกก็คือตรง
คืออย่างฝ้าเนี่ยก็คือทำเสร็จแล้วแต่พอน้ำมันก็เลียเข้ามาก็ต้องรื้อฝ้าทำใหม่
ใช่เพราะฝนตกถ้าตกหนักๆมันน้ำมันไหลย้อนเข้ามาไงไหลตามกำแพงเข้ามาฮะแต่ถ้ามีสกายไลท์ก็คือปิดแล้วก็คือจะเป็นบ้านแล้วเนี่ยสร้างมาสามปีเพิ่งได้ปิดหลังคาวันนี้
นี่ก็ติดสามแผ่นนะครับคุณเห็นไหมใส่จับมันก็มองไม่เห็นนี่ไง
ไหน อ๋อติดแล้วข้างบนอ๋ออ๋ออ๋อ
ติดไปแล้วสามแผ่นสี่แผ่น ไปดูนี้
ตายแล้วกรีดดีเพิ่ม เออป๊าป๊าคะมีคำถามค่ะ
อะไรคะ
เวลาที่ทำความสะอาดนะคะใครจะปีนขึ้นไปเราจะจ้างนี่ใช่ไหม
ที่สามค่ะ
สไปเดอร์แมน
ที่สามค่ะ
ใช่ไหมสไปเดอร์แมนจะมารับจ็อบในการเช็ดให้เรา <laughs> อย่าไปพูดว่าพี่สาเดี๋ยวพี่สาร้องไห้ ไม่แต่ว่ามันน่าจะมีทีมเช็ดกระจกมืออาชีพที่เขาโรยตัวได้ใช่ป่ะ
อืม
หรือเราไม่เช็ด
ไม่เราวางแผนแล้วเดี๋ยวจากดาดฟ้าดาดฟ้าบีข้างบนเนี่ยมันสามารถ
อ๋อมันจะมีไม้ยาวๆเช็ดอ๋อ
อ่ามันยาวๆเช็ดได้ระดับหนึ่ง แล้วก็หน้าด้านหน้าก็ปีนขึ้นไปจากปีนบันไดขึ้นไปก็เช็ดได้
ตรงนู้นได้อ๋อ อ่าแล้วก็อีกทีมหนึ่งนะคะ ที่ยกกระจกวันนี้ก็จะมีวันนี้ไม่สองทีม ทีมเอ่อเขาเรียกว่ากระจกอลูมิเนียมที่มีขอบอลูมิเนียมไม่กระจกหนึ่งทีมและอีกทีมหนึ่งน่ะเป็นกระจกที่แบบกระจกห้องน้ำกระจกห้อง shower กระจกอะไรที่มันอันเนี้ยอีกทีมหนึ่งก็จะมีสองกระจกวันนี้
ก็คือห้องห้องน้องพิมพ์อ่ะเหลือกระจก shower อยู่
อืมกระจกประตูห้องอาบน้ำใช่ไหม
ที่รอยกเครนนะ พอยกเสร็จปุ๊บก็จะสมบูรณ์แล้วห้องน้องพิมพ์นี่ไงทีมนี้นี่การติดหลังคาก็เป็นเรื่องใหญ่โตมากนะเขาต้องทำนั่งร้านเนี่ยสูงขึ้นมาเนี่ย
อืม
ปึ๊บเนี่ยต้องทำเห็นไหมอ่าอันนี้สไปเดอร์แมนตัวจริงแต่กระจกนี้ก็บอกแข็งแรงได้ไปเดินได้เลยเพราะมันหนาสิบสองมิลแล้วก็เป็น
แล้วมีคนเดินอยู่ข้างบนด้วยอ่ะนะ จริงเหรอ
temper laminate แต่ก็ไม่ตก
แต่ก็ไม่อันตราย เพราะว่า temper ก็คือเป็นเม็ด แล้วลามิเนตอีกก็คือมีฟิล์ม คือเวลาแตกเม็ดนั้นมันก็ไม่ร่วง มันจะติดอยู่ที่ฟิล์ม
temper laminate ใช่ป่ะมีจะเห็นว่ามีสองชั้นอยู่จริงๆถ้าเผื่อมองจากในบ้านขึ้นมาเนี่ยดูไม่ค่อยออกเลยนะใสเพราะเราเป็นกระจกใสเลยไม่เอากระจกเขียวกระจกชาอะไรกระจกใสเพราะข้างล่างมีปลูกต้นไม้ไงให้แสงลงไปที่ต้นไม้นี่คือเขาแค่มาวางจะมีบ่ารองรับอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยมายิงซิลิโคนอีกทีหนึ่ง
กระจกนี่ที่เหลืออยู่นี่คือไม่ได้ว่ายังไม่เอาขึ้นนะ คือมันอยู่บ้านเราแล้วเอาลงมา เพราะว่าอันเนี้ยคือมาตั้งแต่รอบที่หนึ่งแล้วรอบแรกเลยแล้วตัดมาผิดไซส์ไง ตัด
ผิดจริงๆผิดเป็นนิดเดียวเองอะ
อืม แล้วมันมันมันเจียมันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเฉือนอะไรก็ไม่ได้เพราะมันเป็นกระจก temper ที่แบบว่ามันต้องไซส์เป๊ะเลยอ่ะไม่สามารถตัดอะไรได้
ทำมาจากโรงงาน
ฉะนั้นเนี่ยอ่าเขาก็คือวิธีก็คือต้องเอากลับไปแล้วไปเก็บไว้ แล้วถ้าวันหน้ามีใครที่บ้านไซส์เท่านี้ก็ค่อยเอาไปติดได้อะไรเงี้ยมันก็ยากเหมือนกันนะ
แล้วมันมันผิดยังไงรู้ไหมแคมุนผิดตลกมากอะ
เออ
ไซส์มันหนึ่งแปดเก้าจดเป็นหนึ่งเก้าแปดอย่างเงี้ย
อ๋อ
จดเลขสลับกันก็เลยต้องเสียเนี่ยมูลค่าเป็นหมื่นนะพวกนี้
เออเศร้าเลย ชิ้นหนึ่งอะเนาะใช่ป่ะ
ชิ้นหนึ่งน่าจะหลายพันอยู่เกือบหมื่น
หลายพัน หมดเนี่ยเป็นหมื่นใช่ไหม
อืม
อ่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะคะ ช่างเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี้เอง วันนี้ช่างก็เอ่อระดมกันมาสักประมาณสิบคนได้ก็คือให้เครนยกกระจกขึ้นมาตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงแล้วรุมๆกันอ่ะติดกระจกติดกระจกซึ่งจริงๆแล้วยังไม่เสร็จนะคะ ก็คือเอาแปะไปแล้วก็เหมือนกับว่ามันจะมีตัวล็อกตัวอะไรมีซิลิโคนยิงระดับหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยววันอังคารอีกสองวันอีกสองวันเขาจะมาเก็บงานอ่าเขาก็จะมาเก็บงานอย่างตรงเนี้ยยังไม่เรียบร้อย เขาก็เหมือนยิงเอาไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเขาจะมาเก็บปิดให้เรียบร้อย แล้วก็มันจะมีพวกกาว ถ้าตรงนู้นจะเห็นชัดไอ้สีดำๆอ่ะมันหยดเต็มพื้นเลยอ่ะ ซึ่งช่างบอกว่าเดี๋ยววันอีกสองวันนั่นแหละจะมาเช็ดทำความสะอาดให้
อืม
วันนี้คือเขาเหนื่อยหมดแรงกันแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านไปสลบก่อนนอนพักก่อนวันนึง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามาสังเกตไหมว่าหลังคาเนี่ยมันยื่นออกมาเนี่ยเห็นปะยื่นออกมาเพราะอะไรรู้ไหม
อืมอืม ไม่รู้
เพราะว่ายื่นมาให้น้ำอ่ะเวลาฝนตกน้ำมันไหลลง
น้ำมันไหลลงมา
ไม่เขาเรียกไหลไม่ไม่ไหลย้อนเยิ้มมาตรงนี้ไง
เอ่อเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกระจกตรงนี้จะเป็นคราบ
ให้ไหล ใช่ให้มันไหลพุ่งเลยออกไป
อ๋อโอเคแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าฝนมันตกมาลมทางนี้มันก็มาทางนี้อยู่ดี
เออก็ไม่ก็โดนอยู่ดีแต่ว่ามีช่องเปิดตรงนี้ด้วย
<laughs> อ่ะแล้วก็ตรงนี้มีช่องเปิดเพื่ออะไรคะ
นี่ปาดีไซน์เองเพื่อให้มันลม flow ไง
เปิดเพื่อให้ลมมันโฟล
เพราะว่าถึงแม้เราติดกระจกแต่ว่าเราต้องการให้ลมมัน
ว์
flow อยู่อืมแต่ว่าฝนก็สาดได้นะแต่ไม่เป็นไรสาดนิดหน่อย
อืมค่ะ อ่ะถ้าถ้าเวลาฝนตกเราก็มาปิดก็ได้
หรือไม่ปิดก็สาดลงไปนิดหน่อยข้างล่างเป็น
ไม่เออสาดลงไปข้างล่างมันก็เป็นต้นไม้เป็นสระว่ายน้ำอะไรนิดห่น่อยเนาะอืมอืมค่ะก็แล้วก็วันนี้มีการขนเหล็กขึ้นมาด้วยเหล็กเนี่ย
ใช อืม
เหล็กเหล็กจริงๆเหล็กมันเป็นสีดำนะแล้วเรามาทาเป็นสีส้มเหรอหรือไง
เออสีส้มสวยมาก
กันสนิมใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่สีกันสนิมอันเนี้ยมันจะเป็นโครงเหล็กสำหรับเป็นพื้นเด็กไม้เดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะเป็นพื้นไม้หมดเลย
สีกันสนิมสีกันสนิม ไม่เทียม
อ่าไม้เทียมไม้เทียมเขาก็จะทำซึ่งตอนนี้ก็เอ่อเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเนอะไอ้บ่อนั้นก็ปลูกกระเบื้องใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมหรือเสร็จแล้วมองไม่เห็นเพราะเหล็กมันบาง
อืม ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอ่านี่มองจากภายใน โอ้มันก็เป็นเรือนกระจก glass house นะแคมูลเห็นไหม
ใช่แต่ว่ามันก็จะยังเลอะอยู่เพราะว่ายังไม่เสร็จ
อ่า ถ้าทุกคนยังจำได้อะแบบอ่าแบบประมาณเวอร์ชันที่ สิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยมันจะมี glass house อีกโดมหนึ่งตรงนู้นนะแคมูลจำได้ไหม
<laughs> ใช่ใช่
อ่าแต่ว่ามัน
เมื่อก่อนมี glass house ที่ดาดฟ้าแต่เราไม่เอาแล้ว
อ่า มันเปลืองเงิน
เพราะมันเปลืองตังค์มันแพง
แพงมาก
glass house มันแพง
ก็เลยเหลือแค่โดมเดียว
ก็เลยโดมเดียวแล้วข้างนอกก็ทำเป็นศาลาธรรมดาไป อ่ะอันนี้มองจากด้านบนดาดฟ้านะคะ
สวยนะมาจากด้านบน
เออสวยแต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้ก็คือจะมีกระจกขึ้นมาเป็นกระจกปะ
เป็นกระจก
อ่าขึ้นมาตรงนี้เพื่อ
เป็นละกันตก
กันตก นะคะ
จริงๆไม่ต้องมีก็ได้นี่
เอ้ยไม่ได้นะอันตรายไปนิดนึง
พูดเล่นพูดเล่น
เออโอเคค่ะก็มีหลังคาแล้วเย้ บ๊ายบาย